สวัสดีค่ะ ฝั่งไทยฝั่งลาวและต่างประเทศเด้อจ้า พบพ้อกับช่องสาวลาวพาเฮ็ดพาแซ่บอีกแล้วจ้า มื้อนี้สาวลาวจะพามาเฮ็ดก้อยไก่เด้อจ้า ไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยจ้า โอเคค่ะพี่น้อง มาดูขั้นตอนต่อไปกันเลยจ้า นี่นะคะ น้ำซุปเดือดเรียบร้อยนี่จ้า ลงเอาไก่กระดูกที่เฮาสับเรียบร้อยลงไปในหม้อนะคะ หม้อเฮาใส่ข่าตะไคร้ลงไปแล้วจ้า แล้วก็ส้มหมากส้มหม้อเด้อจ้าพี่น้องจ้า ใส่ตอนที่น้ำมันเดือดเด้อพี่น้อง ใส่เกลือลงไปจ้า แป้งนัวหน่อยนึง หลังจากที่เฮาต้มน้ำซุปไปเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ กระดูกที่เฮาแล่ออกไปแล้วอะ ทีนี้มาเฮาก็เอาชิ้นส่วนนะคะ ไปย่างเสร็จเรียบร้อย สาวลาวหั่นเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ตับไตไส้พุงเรียบร้อย รวมกันอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ใส่พริกลงไปจ้า ตามด้วยข้าวคั่วพี่น้อง น้ำปลาลงไปเด้อ 3 ช้อนจ้า อ้าว แป้งนัวลงไปนำจ้า น้ำมะนาวลงไปจ้า บีบ มักหลายใส่หลายเด้อจ้า น้ำมะนาวเด้อจ้าเด้อ เขาเอิ้นว่าก้อยไก่เนาะพี่น้อง ก้อยไก่ก็ใส่อันน้ำมะนาวบ้านเฮา แต่ถ้าเกิดว่าลาบอะบ่ต้องใส่เด้อจ้า นี่คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยจ้าพี่น้องจ้า เนื้อหลายหลายจ้า ไก่นี่หลายดี คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะทุกคน หน้าตาก็จะประมาณนี้แหละจ้า ชิมดูก่อนจ้ะ สำหรับอันรสชาติแล้วแต่นะคะ มักอันเปรี้ยวก็ใส่มะนาวหลาย แล้วแต่เด้อจ้าเด้อ นี่เติมน้ำปลาลงไปหน้อยนึงจ้า น้ำซุปเด้อจ้า น้ำพอดีมันแห้งไปเนาะจ้ะเนาะ ก็ใส่น้ำซุปที่เฮาต้มนะ ต้มกระดูกไก่ละจ้ะ มาใส่คลุกเคล้าพอให้มันแบบ เขาเรียกอะไรอะ มีน้ำคลุกคลิกอะนะจ๊ะเนาะ ขอโทษจ้ะพี่น้อง <laughs> ใส่ผักด้วยจ้า หอมชี ผักชี ผักบัว ผักแพวเรียบร้อยจ้า รวมกันหมดเลย แล้วก็ใบมะกรูดนำจ้า ใบมะกรูดเฮาก็หั่นแบบฝอยๆ จ้า น้อยๆ นี่มารวมกันให้หมดเลยจ้า เดี๋ยวเฮาไปจัดใส่จานเลยจ้าพี่น้องจ้า มาเด้อ ผู้ใดยังบ่ทันได้กินข้าว มากินข้าวกับสาวลาวเด้อจ้า แซ่บๆ นำกันเด้อ สำหรับเพื่อนๆ ที่เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวลาวพาเฮ็ดพาแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ นี่แล้วเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้องจ้า หน้าตาก็จะประมาณนี้แหละจ้า ไปกินข้าวกัน สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามากินข้าวกันจ้า มื้อนี้ก็ พบพ้อกับช่องสาวลาวพาเฮ็ดพาแซ่บอีกแล้วค่ะ กินข้าวคนเดียวตามเคย อันนี้บ่แม่นหยังเลยจ้ะพี่น้องคัดบ่ออก <laughs> เคยคัดแล้วจ้ะ มากินข้าวกันค่ะ นี่ น้ำต้มแนมเห็นอยู่บ่จ้ะ มามานี่ก็แจ่วจ้ะ มาเด้อทุกผู้ทุกคน ก่อนที่กินข้าวเฮาก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อจ้าพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวลาวเด้อมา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 กินข้าวนำกันจ้ะ ผักเฮาก็มี เรียกอะไร <laughs> ถั่วนี่นะคะ ก็ถั่วผักยาวผักชีลาว ผักหนอกจ้ะอันนี้ ผักมันปูจ้ะพี่น้องแซ่บๆแล้วก็มีแตงมีมะเขือ มีมะระจ้ะนี่ ฮ้อนพี่น้องเอ้ย กว่าสิเฮ็ดแล้วเนาะ เที่ยงพอดีหิวข้าว มาเด้อทุกคน ผู้ใดที่ยังไม่ทันได้กินข้าวคือหมายถึงว่า กินเช้าคือกินเบียร์นะพี่น้อง เปื่อนเพิ่น แซ่บ มื้อนี้เซาซีเพิ่น บ่ได้ออกกล้องจ้ะเซาซีเพิ่น ไปเที่ยวทะเลจ้ะ <laughs> ฮ้อน ชุบชุบ แซ่บพี่น้อง น้ำต้ม ฮ้อน ฮ้อนขนาดเลย นุ่ง มื้อนี้วันอาทิตย์พี่น้องไปเที่ยวใจดูเนาะพี่น้อง สาวลาวฮ้อนฮ้อนอยู่บ้านจ้ะ เฮ็ดงานตามเคยจ้ะ บ่ได้กินมะระนานแล้วจ้ะ เพราะว่าช่วงเนี้ยอยู่ตลาดก็บ่ค่อยมีจ้ะพี่น้อง อาจจะไปหาช้าจ้ะพี่น้อง จะไปทุกคนนะคะทุกคน ตอบช้าก็ต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อพี่น้อง บางเทื่อสาวลาวเฮ็ดเวียกเนาะ มันว่างสาวลาวก็เข้าไปตอบคอมเมนต์เด้อพี่น้อง อย่าว่ากันเด้อจ้ะ อยู่ด้านข้างแม่เจี๊ยบกับลูกเจี๊ยบค่ะ เสียงเจี๊ยวจ๊าวเลย อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย โอเคค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวลาวนะเด้อจ้าพี่น้องเด้อ ข้าวก็บักหลายๆ หนึ่งหมดอะ สบายดี สวัสดีจ้า บ๊ายบาย